เชคอิบนุบาสก็ถูกถามเหมือนกันนะครับบอกว่า ในเรื่องของการฝันร้ายนะครับหรือว่าในเรื่องของการเกิดผีอำอะไรประมาณเนี่ยนะครับเราจะทำยังไงดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผีอำนะครับเชคบินบาสบอกว่าเรื่องของผีอำเนี่ยนะฮะเชคบินบาสว่าเราก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้อย่างชัดเจนนะว่ามันเกิดจากอะไรยังไงแบบไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ว่านะครับสำหรับมนุษย์เราแล้วเนี่ยเชคแกบอกอย่างนี้ให้เราอ่านนะครับซิกรุลลอฮ์นะครับที่ถูกกำหนดไว้ที่ชัดเจนไว้ก่อนที่เราจะนอน ให้อ่านอะไรเชคบอกว่าให้อ่านอายะกุรซีนะครับอัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุอัลฮัยยุลกอยูมนะครับอ่านอย่างละสามครั้งเนี่ยนะฮะแล้วเชคก็บอกว่าก็ให้อ่านกุนสามกุน นะครับสามครั้งนะฮะก่อนนอนอันนี้ก็เป็นดุอาที่ว่าท่านนบีมุสลิมสั่งไว้อยู่แล้วแล้วเชคก็บอกว่าก็ให้อ่านอาอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามัตมินชัรริมาคอลักนะครับขอความคุ้มครองจาก พจนาถหรือว่าพระดำรัสที่สมบูรณ์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำด้วยกับการกล่าวของอัลลอฮ์ที่สมบูรณ์เนี่ยนะครับกะลามนะคำพูดใช่ไหมการหรือว่าหรือว่าอักษรหรือว่าคำเนี่ยนะครับที่สมบูรณ์ของอัลลอฮ์เนี่ยนะฮะจากความชั่วร้ายที่อัลลอฮ์นั้นได้จากสิ่งถูกสร้างทั้งหลายนะครับก็ดูอาบทนี้พี่น้องคงอ่านกันได้นะครับหรือว่าอ่านบิสมิลลาฮิลลาดีลายะดุรุมัสมีชัยอุนฟิลอัรดิวะลาฟิสซะมาอวะฮุสซะมีอุนอาลีมนะครับสามครั้ง ก็คือพูดง่ายๆคืออ่านอ่านกุ้นสามกุ้นนะครับอ่านอ่านอายะกุรซีนะครับสามครั้งกุ้นสามกุ้นกุ้นสามครั้งแล้วก็อาอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตามัตมินชัรริมาคอลัก นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งถ้าอ่านได้ก็บิสมิลลาฮิลลาดีลายะดุรุมัสมิชัยอุนฟิลอัรดิวะลาฟิสซะมาอวะฮุสซะมีอุนอาลีมนะเชคบอกว่าอ่านแบบนี้สามครั้งอินชาอัลลอฮ์นะครับก็จะรอดพ้นจากการโดนผีอำใดๆได้นะครับก็อ่านดุอาตรงนี้นะฮะแล้วก็ตอนเช้าตอนเย็นนะฮะถ้าพี่น้องเป็นไปได้นะครับรักษาอัซการ์ให้ดีเช้าเย็นเช้าเย็นนะฮะชัยฏอนก็ไม่สามารถที่จะมาวุ่นวายเราได้นะครับ